สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องกินอย่างไรให้อายุยืนนะครับ โดยเนื้อหาจะครอบคลุมหัวข้อทั้งหมด สี่ หัวข้อ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ การคุมโซเดียม
การคุมโซเดียมคือการกินให้อายุยืนจึงควรเริ่มจากการคุมโซเดียมอย่างจริงจัง โดยการเลือกกินอาหารธรรมชาติให้มากขึ้น ลดอาหารแปรรูปและของหมักดอง หลีกเลี่ยงอาหารสำเร็จรูปที่มีโซเดียมสูง เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก หรือขนมขบเคี้ยวรสเค็ม นอกจากนี้ควรปรับพฤติกรรมการปรุงอาหาร โดยชิมก่อนปรุง ลดการใช้น้ำปลา ซีอิ๊ว ผงชูรส เมื่อเรารู้จักการควบคุมการบริโภคโซเดียมในชีวิตประจำวัน ร่างกายจะทำงานได้อย่างสมดุล ความดันโลหิตลดลง โรคหัวใจและไตทำงานได้ดีขึ้น ส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง การควบคุมโซเดียมจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นกุญแจสำคัญของการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพในระยะยาว
หัวข้อถัดมานะคะ ลดน้ำตาลในอาหารแปรรูปเป็นแนวคิดสำคัญของการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนค่ะ เพราะน้ำตาลส่วนเกินในอาหารแปรรูปนะคะ คือหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้ร่างกายเสื่อมเร็วค่ะ หลักการกินให้อายุยืนด้วยการลดน้ำตาลนะคะ หนึ่ง กินอาหารใกล้ธรรมชาติที่สุด เช่น ผักผลไม้หวานน้อย สอง นะคะ อ่านฉลากก่อนซื้อเสมอ สาม ค่อยๆ ลดรสหวานลงค่ะ สี่ เลิกใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติ และสุดท้ายนะคะ จัดจานให้สมดุลทั้งหมด สี่ หมู่ค่ะ
หัวข้อต่อไปนะคะ ดื่มน้ำยังไงให้เพียงพอค่ะ ผู้หญิงควรดื่มวันละประมาณ สองจุดเจ็ด ลิตรต่อวัน ผู้ชายควรดื่มวันละประมาณ สามจุดเจ็ด ลิตรต่อวัน ทริคในการคำนวณดื่มน้ำตามน้ำหนักตัวนะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ การจัดตารางเวลาในการดื่มน้ำจะช่วยกำหนดช่วงเวลาที่แน่นอนสำหรับการดื่มน้ำ เช่น ทุกๆ สอง ชั่วโมง หรือก่อนและหลังมื้ออาหาร การทำเช่นนี้จะช่วยทำให้การดื่มน้ำกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันค่ะ
ใช้ไขมันดีแทนไขมันเลว คือการเลือกบริโภคไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ไขมันดี แทนการบริโภคไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ไขมันเลว เพื่อช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เบาหวาน และไขมันในเลือดสูง ไขมันดี ไขมันอิ่มตัว ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และเพิ่มชนิดดี เอช ดี แอล ตัวอย่างแหล่งไขมัน น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า น้ำมันถั่วเหลือง ถั่วต่างๆ เช่น อัลมอนด์ วอลนัท เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ปลา เช่น แซลมอน ทูน่า ซาร์ดีน มีโอเมก้าสาม อะโวคาโด ไขมันเลว ไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานส์ ทำให้คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล เพิ่มขึ้น เสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ตัวอย่างแหล่งไขมันเลว เนื้อสัตว์ติดมัน หมูสามชั้น เนยแท้ เนยเทียม มาการีน อาหารทอด ฟาสต์ฟู้ด ขนมอบที่มีไขมันทรานส์ เช่น เค้ก พาย โดนัท
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเนื้อหาทั้งหมดที่เรานำมาแบ่งปันเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ทุกคนนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณมากครับ